ชายนะครับเอาล่ะ สีละสองคนเตรียมตัวเลยนะครับเตรียมตัวเลย อ่าตอนนี้รุ่นอายุแปดปีครับรุ่นอายุแปดปีสีละสองคน
Có tôi là mình cho bố à.
รุ่นอายุแปดปีสีน้ำเงินสีแดงเตรียมตัวเลยครับแต่ละสีส่งนักกีฬาไปรายงานตัวเลยนะครับรุ่นแปดปี
สีละสองคนนะคะ
Ô, có những nhiều phi lưng.
อ่าต่อไปครับแปดปีอ้าววิ่งแล้ววิ่งแล้วแดงแดงน้ำเงินแดงโอ้โหน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินโอ้โหน้ำเงินครับน้ำเงิน วันนี้เป็นเทพธิดาม้งเลย ดูซิว่าแต่ละคนว่าจะวิ่งแซงได้หรือเปล่านะครับ อ่าฟังเสียงนกหวีดครับฟังเสียงนกหวีดครับ โอ้โห ดูครับอ่าวิ่งแล้วโอ้โหเสื้อขาวเสื้อขาวสีแดงน้ำเงินแดงน้ำเงิน อ่าต่อไป วีทาวิ่ง วิ่ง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 แดงครับแดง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 โอ้แดงน้ำเงินน้ำเงินแดงโอ้โห
และลำดับถัดไปนะคะขอเรียนเชิญผู้อำนวยการกีฬา
และแล้วตอนนี้ เด็กๆศูนย์เด็กของเรากำลังเตรียมตัวนะครับกำลังเตรียมตัวที่จะแข่งกีฬา ฟุตบอลสิบคนสนามจะกว้างหน่อยนะครับสนามจะกว้างหน่อย โอ้ทางทางเสื้อเอ็มเขียวเป็นผู้รักษาประตูเป็นผู้หญิงนะครับ
กูรู้เรียนจอไม่ได้เลยสิป๊อกกติกา
เอาไปแล้วเหรอไปแล้วหนีหรือยังโอ้โหโชว์เดี่ยวไปแล้วโชว์เดี่ยวไปแล้วเข้าประตู
เจียงจะมึงจะร้อยเปล่าจะมึงไว้ขี่ ไปอ่ะ
เป่าไป อันนี้เป็นการลองสนามครับลองสนามก่อนลองดูก่อนว่า สนามเป็นยังไง โอ้เล่นเองเก็บเองทุ่มเองยิงเองเลย อ่านี่แหละคือความน่ารักของเด็กๆศูนย์เด็กเล็กของบ้านห้วยพลูของเรา
จูจูเป๊กเข้าไปเต้น เป้าจะเป้าเรื่องเลยอ่ะ เขาน้อยสิเป้ากติกา ขนาดคงยังไม่รู้ คงยังไม่รู้กติกาเลย คงยังไม่รู้กติกาแล้วเด็กจะไปรู้ได้ไง
อ่าเป็นลูกเตะมุมนะครับตอนนี้ เตะไปแล้วครับจะพ้นไม่พ้นนะครับเอาละสีแดงมาแล้วครับ มาแล้วครับเอาสีเขียวกับสีลายนะครับอ่า อ่าสี สีลายสีลายสีลาย มาแล้วครับมาแล้วเสื้อลายมาแล้วมาแล้วเลี้ยงเดี่ยวมาแล้ว สีเขียวโอ้ โห
อ่าต่อไปนะครับ
อ่าต่อไป
ลงไปให้ครบลงไปให้ครบสิบเอ็ดคนเบอร์สี่สีแดง ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่า ฉันมาทำอะไร
เบอร์สี่สีแดงเอาเสื้อเข้าในกางเกงหน่อยครับเดี๋ยวหกล้ม เสื้อใหญ่เกินไปแล้วเบอร์สี่ เบอร์สี่เอาเสื้อเข้าในกางเกงเลย
จะมาเจอ โอ้ ไปแล้วป้าวิ่งเลยป้าวิ่งเลย
อ่าสีเหลียตุ่มเบอร์เปล่าอ่าสีเหลียตุ่มเบอร์เปล่าตุ่มเบอร์เปล่ารอตลอดไปน้องมุด
สีแดงสีแดงขึ้นไปอยู่หน้าประตูหน่อยเลย
มุดชอลอดอะไรมุดชอ
สีแดง วีรยุทธ์
เจ้าได้เหรออ่าเบอร์เปล่าเออชอกก็รู้ชอลอดได้เลยไม่ตู้มันเจ้าได้เหรอ รู้จี
สีแดงขึ้นมาสีแดงขึ้นไปสีแดงขึ้นไป
อ่า ซอเจ้ารอนักกีฬาซอเจ้ารอ
สีแดงขึ้นไป เอ
โอ
สี
การ
้
สีแดงวิ่งไปหายุทธการ
เฮ้ย
เอาออกแล้วลูกนี้ออกแล้วนะครับอ่าออกแล้วนะครับ
ออกแล้วออกแล้ว
เออยุทธการอยู่หน้าประตูนั่นแหละวีรยุทธ์ขึ้นไปหน่อยวีรยุทธ์
อ่าสีน้ำเงินเตะไปข้างหน้า
ไม่ต้องถอย
น้ำเงินมาหน่อยเด้อ
เอาสีเสีย สีเสีย อ่าเป็นลูกตั้งเตะหน้า
เอาน้ำเงินน้ำเงินเตรียมรับเลยน้ำเงินเตรียมรับเลยจะบุกเลยนะน้ำเงินบุกเลยนะ
ประตู
น้ำเงินเอาเลยลูกเออเอาแตะโอ้โห น้ำเงินเอาส่งมาส่งมา ออกแล้วออกแล้วอ่าสีแดงได้สีแดงได้ เอ๊ะใครจะได้สักประตูได้ไหมนี่หิวข้าวแล้วมั้งอนุบาลวันนี้อนุบาลหิวข้าวแล้วอ่า ทุ่มเลย
อ่าตอนนี้นักกีฬาจิตใจล่องลอยแล้วนะครับอ่า
อ้อไกลๆเลย อ่าบุกเลยบุกเลยบุกเลย โอ้โห
ไปเลยยุทธการลากไปคนเดียวเลยนำไปเลยเลี้ยงเดียวเลยขึ้นไปเลย มามีไหวตัวก็สักคนสีแดงเนี่ยเลยนะ สีแดงบุกเลยสิ สีแดง
เหนียวมากนะครับ
ประตูสีแดงเหนียวโอ้โหสีน้ำเงิน
อ่าต่อไปสีแดงยิง
เหนียวมากครับ ปาดมือนี่มันติดแม่เหล็กเลยนะครับ
ขอเสียงสีแดงหน่อย
โอ้โห
ขอเสียงสีแดงหน่อย อ้าว
โอ้โหประตูสีน้ำเงิน
อ่า
เข้าไปแล้ว
ทีเราสี่เลี้ยวประตูตัวเนอะ
โอ้ยยุทธการใส่เต็มข้อเลยนะยุทธการ ดังสัญญาณนกหวีดครับ
อ่าลอง ลองลุกปี๊ดนั่นน่ะมาเลยมาลิตัวเอาเชฟเจียได้ไหมตัว
อ่าวิ่งลัดประตูแล้วหนึ่งนะครับอ่า
อ่า
เข้าไหมเข้า สุดยอดเลย
สีแดงมากลูกนี้โอ้ย
สีแดง
ตัวได้ตัวเราตัวตัวเราเอาตัวเราตัวเราจับเปล่าเลยนะ
สีแดงวางแผนโดยการยิงโด่งๆประตูกระโดดไปถึง
อ่า
สีแดงวางแผนโดยการยิงโด่งๆประตูกระโดดไปถึง อ่าสีแดงนำไปแล้วหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะขอเสียงสีน้ำเงินหน่อย ขอเสียงสีน้ำเงินหน่อย โอ้ยต้องมีกำลังใจนะครับต้องเชียร์ต้องเชียร์เอาสีน้ำเงินความหวังของเธอนะ
อ่าสีน้ำเงินต้องเข้าเท่านั้น
โอ้ สีน้ำเงินทำไมเธอเตะนุ่มนวลอย่างนี้
อ่า
สีแดงเตะเข้ารอบนี้
อ่า
ลูกนี้ถือว่าชนะเลย
สีแดงเปลี่ยนตั้วยิงนะครับอ่ายิงแล้วนะครับ
โอ สีแดงแต่ละคนนี่ตัวสูงตัวโตทั้งนั้นเลย
ต้องการยิงแล้วนะครับ อ่าถ้าลูกนี้เข้านะครับสีแดงจะชนะเลิศเลยนะครับ
โอ้โห แค่ดูรองเท้าก็
อ่า ผู้รักษาประตูสีน้ำเงินต้องป้องกันให้ได้เท่านั้น
แค่ดูรองเท้าก็กินไปครึ่งแล้วครับโอ้โหรองเท้าสตั๊ดเลย
อ๋อยิงห้าคน ยิงห้าคนนะครับกรรมการบอกยิงห้าคนนะครับ
สตาร์ทถอยมาใหม่พ่อครับนี่
โอ้ พ่อแม่ถอยสตั๊ดเข้าไหม
สีแดงนะตอนนี้
สองศูนย์สอง
เรียบร้อย
อ่าเหลือยิงอีกสามคนนะครับ
ศูนย์ โอ้เราจะยิงห้าคนใช่ไหมครับอ่าเราจะยิงห้าคน
อ่ายิงห้าคนนะครับ อ่าเมื่อกี้กรรมการบอกว่าอ่ายิงห้านะครับอ่าตอนแรกจะยิงสาม
เอาแล้ว
หน้ามาที่ครูนะครับ
อ่านั่งทางนี้
อ่าตีระเบิดเป็นตัว